เฮ้ยทุกคน เบื่อไหมกับการมองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่ายังไม่สุด วันนี้ผมมี ห้า เคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้คุณดูดีขึ้นทันที อันดับแรกปรับปรุงท่าทาง หลังตรง ไหล่ผาย แค่นี้ก็ดูมั่นใจขึ้นเยอะแล้ว เชื่อผมสิ เพื่อนผมเคยบอกว่า แกเดินหลังค่อมเหมือนคนแก่ พอปรับท่าทางปุ๊บ ดูดีขึ้นเป็นกอง ข้อ สอง ดื่มน้ำเยอะๆ ผิวชุ่มชื้น หน้าใส ใครๆก็ทัก ผมเคยลองทำตาม แล้วมีคนชมว่าวันนี้หน้าดูสดใสจัง ดีใจสุดๆ สาม ดูแลผมเผ้า ตัดผมให้เข้าทรง หรือแค่หวีผมให้เรียบร้อยก็ช่วยได้เยอะ ผมเคยปล่อยผมยาวเซอร์ๆแล้วดูโทรมมาก พอกันที สี่ รอยยิ้ม ยิ้มให้ตัวเองในกระจก ยิ้มให้คนรอบข้าง โลกสดใสขึ้นเยอะ ลองยิ้มสิครับ เห็นไหม ดูดีขึ้นเลย และสุดท้ายข้อ ห้า หาเสื้อผ้าที่ใส่แล้วมั่นใจ ไม่จำเป็นต้องแพง แค่ใส่แล้วรู้สึกดีกับตัวเองก็พอ ผมชอบใส่เสื้อยืดสีดำ เพราะรู้สึกว่าตัวเองดูผอมลง สรุปง่ายๆนะครับ ท่าทางดี น้ำเยอะ ผมเป๊ะ ยิ้มหวาน และเสื้อผ้าที่ใช่ แค่นี้คุณก็ดูดีขึ้นทันที ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่